สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับผมทัพนะครับผมที่ปรึกษาการขายนะครับ MG Supreme ครับ
ครับผมชื่อวุฒินะครับเป็นที่ปรึกษาการขายของ MG Supreme ครับ
ครับผมก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับผมในยุค New Normal แบบนี้นะฮะเราก็มีโปรดีๆนะครับผมสำหรับ
อืมครับ
MG Supreme ของเรานะฮะ
ใช่
มาให้ลูกค้านะครับผม
ใช่ครับวันนี้ครับวันนี้เราก็มีโปรดีๆมาแนะนำเนาะแต่ตอนนี้ช่วงนี้คุณทัพ
ครับผม
กรุงเทพเราเนี่ยง่ายๆ มันเจอสภาวะโควิดนะ
ครับผม
จะว่าระลอกสาม
โอ้โห
ก็ได้นะระลอกสามเลยนะครับ
มาหนึ่งก็แล้วสองก็แล้ว
อ่าครั้งนี้ครั้งที่สามแล้ว
ครับผม
ก็ลูกค้าบางคนอาจจะกลัวโควิดนะ
ครับ
เราก็มีมาตรการโชว์รูมเราก็มีการฉีดพ่นโควิดนะครับ
ครับผม
แล้วก็บริการ test drive นะครับไปถึงบ้านเลยนะ
ให้ลูกค้าถึงบ้านเลยทีเดียว
ใช่ test ได้ถึงบ้านเลยนะก็อ่าคุณครับก็ลอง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 เกิดลูกค้านะครับได้เลย
ใช่ครับ ครับ ก็คือก่อนอื่นแล้วกันเนาะอ่า
อืม
นะฮะโชว์รูมของเราเนี่ยอยู่ที่ อ่อนนุชสี่สิบหกนะฮะอยู่หน้าปากซอยอ่อนนุชสี่สิบหกนะครับผมนะฮะถ้าเกิดลูกค้ามาจากฝั่งศรีนครินทร์
อ่า ศรีนครินทร์อ่า
นะครับ อ่าก็ข้ามสะพานศรีนครินทร์มาเนาะ
ใช่
โชว์รูมเราก็น่าจะประมาณสักห้าร้อยเมตรติดถนนใหญ่
ติดถนนเลยใช่ครับ
ข้างกรุงไทยเลยนะฮะข้างกรุงไทยนะตรงข้ามก็เป็นเอ่อเป็น
ใช่
เอ่อคาเทคนะครับตรงข้ามคาเทคปั๊มน้ำมันเลยมาง่าย
อ่าเป็นปั๊มน้ำมันอ่าหรือหรือหรือถ้าเกิดว่าเยื้องๆกับพิคาเดลี่เนาะ
ใช่
อ่าเป็นส่วนอาหารนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับนะฮะชั่วโมงนี้เลยนะฮะในยุคนี้เลยเราเสิร์ฟเราเอาว่าเสิร์ฟดีกว่าเสิร์ฟแคมเปญให้ลูกค้านะฮะลูกค้าอยู่ที่บ้านซื้อรถเราได้ไหม
อืม อืม สบายครับนะครับ
ครับ
ติดต่อมาทางเพจเราได้นะครับติดต่อมาทางเบอร์โชว์รูมก็ได้
นะฮะ ครับผม
นะครับวันนี้นะครับเราก็พร้อม ที่จะดูแลลูกค้า
ครับ
ง่ายๆนะครับก็
ครับ
เรามีน้องๆหรือทีมงาน
ที่ปรึกษาการขาย นะครับ เยอะแยะเลยนะครับที่ดูแลลูกค้าได้นะครับ
ครับ ครับ คือในช่วงอย่างเงี้ยฮะในช่วงโควิดนะฮะก็ลูกค้าทุกคนเนี่ยผมเข้าใจนะต้องดูแลตัวเองเนาะไม่อยากไม่อยากออกไปไหนไม่อยากออกไปเที่ยวแม้กระทั่งกินข้าวยังไม่ค่อยอยากออกไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ลองเว้นระยะห่างกันเนาะ
ถูกต้องถูกต้องก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมไปไหนใส่แมสปิดปากนะฮะล้างมือให้สะอาดก่อนออกจากบ้านหรือแม้กระทั่งตอนเข้ากลับมาได้บ้านเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราก็เห็นในความสำคัญตรงนี้นะฮะ
ง่ายๆครับ ใช่ ใช่ อืม
ในการซื้อรถเนี่ยลูกค้าไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่โชว์รูมอย่างเดียว
ใช่
ไม่จำเป็นเลยนะฮะบางท่านไม่อยากมาไม่เป็นไรแต่ต้องการซื้อรถ
อืม
เรามีบริการให้ลูกค้าสามารถที่จะจองออนไลน์ได้
ใช่
ถูกไหมฮะ
จองอะไรแล้วเสร็จแล้วพอจองเสร็จปั๊บทำไฟแนนซ์ผ่าน
ไฟแนนซ์เราทำไงฮะลูกค้าลูกค้าต้องวิ่งมาที่โชว์รูมเราไหม
ขับ ไปส่ง ไม่ต้องครับเรามีนะครับ marketing
ทีม marketing ของเรานะครับ
ครับ
เรามีหลายธนาคารเลยให้เลือกนะครับแต่ว่า
ครับผม
อ่า marketing ของเราเนี่ยก็จะดีลกับลูกค้าโดยตรง ไปหาที่ทำงานนะครับที่บ้านก็ได้
ฮะ ครับผม ครับผม
นะครับคุณทัพก็บริการหมดเลย นะครับพอผ่านไฟแนนซ์เนี่ย
ใช่ ยังไงต่อฮะ
ลูกค้าไม่ต้องมาอีก
ยังไงต่อฮะ
ก็ให้เซลล์นะครับเซลล์น้องที่ปรึกษาการขายก็จะโทร
ครับ
โทรแจ้งลูกค้าแต่งรถผ่านกันทางไลน์ทางอะไรได้เลย
ถูกต้องครับ
นะครับเงื่อนไขแล้วก็นัดกันดีลูกค้าบอกไอ้น้องพี่อยู่นนทบุรี
ครับผม
คุณทัพส่งได้ไหม
อ่า
ผมมีการผม
ทัพแจ้งเลย
ไม่บริการนะ
บริการส่งให้ถึงที่อ่ะกรณีนอกจากลูกค้าที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลถ้าเกิดกรณีลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด
อืม อืม
ใช่เราเนี่ยมีถึงรถสไลด์นะฮะ
ใช่รถสไลด์
มีบริการรถสไลด์นะฮะไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียว
ใช่เราขึ้นรถสไลด์นะเราไม่ได้ขับไปนะฮะแต่ถ้าบริเวณกรุงเทพปริมณฑลอาจจะขับไปให้ใกล้ๆนะ
ครับผม อ่า ครับผม
นะครับหรือลูกค้าจะ นั่งแท็กซี่มารับที่โชว์รูมอาจจะเห็นบรรยากาศในโชว์รูมเรา
ครับผม
ก็ได้เห็นศูนย์ service
ก็ได้ก็ได้เนาะ
คุยกับน้องช่างใช่
อ่า ไม่ได้ว่าเฮ้ยลูกค้าจะไม่ต้องเข้ามาโชว์รูมเลยเข้ามาโชว์รูมเราก็ได้นะฮะถ้าเกิดลูกค้าแบบยินดีเลยเข้ามารับรถที่นี่นะฮะโดยโดยที่ลูกค้าต้องการแล้วเราก็ยินดีนะครับผม
อืม ครับ ใช่
ยินดี
อ่าเข้ามาดูโชว์รูมก็มาดูศูนย์บริการก็มาดูศูนย์สีเราก็ได้
อ่าครับ
นะฮะ
ใช่
อ่าเรามีทุกฝ่ายที่พร้อมต้อนรับลูกค้าอยู่แล้ว
คุณทัพวันนี้นะผมจะบอกให้เลยว่าผมอยากนำเสนอมากเลย
พูดมัน
ครับผม
บางคนเนี่ยโอ้โหมอเตอร์โชว์ไปเดินนู่นนี่นั่นนะ
ผมขอเกริ่นก่อนผม
ย้อนไปก่อน
อ่า
ช่วงมอเตอร์โชว์นะ
ครับผม
คนก็อยากอยาก
แห่ไปซื้อรถที่มอเตอร์โชว์
ครับ
ไม่ต้องครับ
ตอนนี้นะ
เดือนนี้
เราเคาะขายเหมือนมอเตอร์โชว์
โอ้โห
เรามีโปรเด็ดๆอ่าตัวที่ขายดีแน่นอนครับเราก็แนะนำ
ยังแรงขนาดมอเตอร์โชว์เหรอครับเนี่ย
แซด เอส เลย
ครับผม
แซด เอส เราก็จะมีตัวทั้งตัว D นะ
ครับ
ที่พร้อมส่งมอบได้เลยแล้วก็มีตัว X
ครับผม
นะตัว X พัดนะ D พัด X พัดนะครับคราวนี้โปรตั้งใจฟังเลยนะลูกค้านะครับว้าวแน่นอน
ว้าว
นะครับเราจะมีโปรอะไรครับคุณทัพแจ้งเลย
โอ้โห อย่างที่บอกเลยนะ
อ่า
พาดหัวของเราในวันนี้ไฮไลท์ที่สุดก็คือโปรออกรถศูนย์บาท
ใช่ทำได้จริงอืม
หรือหรือรับดอกเบี้ย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
นานเท่าไหร่ครับพี่
นานถึงห้าปี
โอ้โห
เป็นไงที่อื่นให้สี่เราให้ห้า
เราให้ให้ไปเลย
นะครับวันนี้นะครับ
แล้วขอบอกย้ำว่าโปรเหมือนมอเตอร์โชว์เลยตอนนี้ถ้าเกิดซื้อใช่ไหมฮะ
ใช่
ถูกต้องนะครับผม
นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะเซลล์หรือว่าไม่ว่าผู้จัดการก็ดีก็ช่วยพวกเรานะให้ผลักดันนะครับให้
ถูกต้อง
ลูกค้าเต็มที่
ใช่
ง่ายๆนะครับ
ลูกค้าประวัติไม่ดี
ส่ง อืมเราก็ดันให้ใช่ครับช่วย
มาเป็นไง อ่าฮะ ช่วยเต็มที่
นะครับ อ่าใช่
อ่าเรามีที่ปรึกษาขายมืออาชีพเรามีทีมงาน marketing finance แบบมืออาชีพ
ใช่
ใช่ติดปัญหาตรงไหนเราพร้อมที่จะช่วย
รถมีทุกสีพร้อมส่งมอบ
มีทุกสีใช่ครับผม
นะครับ
ไม่ต้องรอเลยใช่ไหม
ที่ไหนสีเงินไม่มีเรามี
อ่าฮะ
นะครับ silver เรามีนะครับเรามีสีดำ
อืมอันนี้คือเอช เอส นะฮะ
แดงใช่
อ่า
ใช่
โอเค
แล้วก็มีโปร แซด เอส ด้วย เอช เอสด้วยนะครับ
ใช่ใช่
แนะนำเลย
ก็ก็เดี๋ยวเรามาไล่ตั้งแต่รุ่นเอาเป็น เอ็ม พี สาม เลยนะ
เราเอาอ่าถ้าถ้าถ้านิยมนะเห็นลูกค้าเข้ามา inbox มาถามนะแล้วนิยมก็เอาเป็น แซด เอส เลย
แซด เอส ใช่ไหมอ่าโอเคโอเคโอเค
ขายดีสุดเลย อ่ะคุณทัพ
ครับผม
มีโปรยังไงดีอ่ะ
ครับสำหรับในช่วงนี้นะฮะ
อืม
แซด เอส เนี่ยนะครับผมได้ทั้งสองโปรเลยนะฮะ
ใช่
ลูกค้าจะเลือกรับแบบว่าดาวแบบศูนย์บาท
อืมก็ได้
หรือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ไอ้ทีเนี้ยเรามาคุยในส่วนของดาวศูนย์บาทก่อน
ใช่
พี่วุฒิผมถามนิดนึง
ได้ครับ
กรณีดาวศูนย์บาทของเราเนี่ยมันคือดาวแบบว่าแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกันไหม
มันคนละแบบกัน
อ่ะฮะ
มันอยู่ที่ลูกค้า
อ่ะเดี๋ยวผมผมผมขอผมขอถามนิดนึงไอ้ตัวที่แบบว่าดาวเนี่ย
เลือก
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือกรณียอดจากร้อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ไม่ครับยอดจัดจะไม่เต็มร้อยครับเราจะต้องใช้เงินดาวสักประมาณยี่สิบห้านะครับยอดจัดก็จะเหลือน้อยลงพอยอดจัดเหลือน้อยลงเนี่ยเราจะทำศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้ลูกค้านะครับลูกค้าถ้าไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
ใช่ไหม อืม ครับผม
อันนี้ลูกค้าไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
อ่าอันนี้คือพูดในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนาะ
อ่าศูนย์เปอร์เซ็นต์ก่อน
โอเคโอเค
นะ
นานสูงสุดห้าปี
ห้าปี
ห้าปีผมย้ำเลย
ห้าปีลูกค้าอ่ะตัวเนี้ยคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
นะครับผมลูกค้ารับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ห้าปี
ห้าปี
พร้อมของแถม
ของแถมอีกครับ
ของแต่งก็มีให้
ใช่
คุยกันได้เลยครับผมโอ้ได้เต็มที่เลยแล้วก็กรณีดาวศูนย์บาทเนี่ยนะฮะลูกค้า
ใช่ เราก็มีที่ อืม
ดาวศูนย์บาทเราออกรถไม่ต้องใช้เงินเลย
ใช่
ใช่
มันดีตรงไหนครับภาวะเศรษฐกิจโควิดอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม
นะถ้าเราออกรถศูนย์บาท
ครับผม
เราไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะลูกค้าเราสามารถเอาเงินทุนของเราเนี่ยไปต่อยอดอย่างอื่น
ไปทำอย่างอื่นได้
ทำธุรกิจอื่น
ใช่
เอาเป็นค่าเดินทางค่าน้ำมัน
ครับ
ค่าติดต่อลูกค้าเห็นไหมเราก็จะ
ครับ
save
ครับผม
ถามว่าดอกเบี้ยของเราเนี่ยถูกกว่ารถมือสองอีกครับ
ครับผม
นะครับใครที่เคยซื้อรถมือสองนะฮะฝากลูกค้าเลยนะ ดอกเบี้ยไม่ต่ำกว่าสี่ห้าบาทแน่นอน
อืม
นะครับของเราอ่ะยังไงก็ว้าวกว่า
โอ้เจอเจ็ดบาทนะ
ใช่เจอแวตอีก
ใช่ไหม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเจ็บปวดมากนะครับผม
นะครับคุณทัพก็อยากจะนำเสนอโปรดีๆนะวันนี้นะสุพีมนะเพจสุพีมนะ
นะฮะ ครับผม
นะครับฝากลูกค้าเลยนะฮะกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลนี้ไว้เลยว่าวันนี้
ครับ
อ่าพวกเรานะครับคุณทัพแล้วก็วุฒิเนี่ย
ครับ
ก็แนะนำโปรดีๆนะครับแต่ ลูก แซด เอส ของเราเนี่ยราคาไม่ถึงแปดแสนนะ
รุ่นท็อปด้วย
เออรุ่นท็อป
โอ้โห แซด เอส นี่รุ่นท็อปมีอะไรบ้างครับพี่
ออปชั่นโอ้โหออปชั่นนะไม่ต้องมีกล้องสามร้อยหกสิบ
โอ้โหสลูป
บางแบรนด์ไม่มีสลูป
ซันรูปอีก
เบาะไฟฟ้า
โอ้โห
ล้อแม็ก
ที่ตรวจวัดลมยางอีก
ที่ตรวจวัดลมยางอีก
มีที่ไหนฮะ เอ็มจี
อืม
เท่านั้นนะพี่นะ
ไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ทุกอย่างแอล
โอ้
อี ดี หมด
ต้อง
ผมจะบอกให้ว่า
ต้อง เอ็ม จี จริงๆนะในทีนี้นะฮะ
ราคาสีไม่เพิ่มอีก
ครับผม
warranty
โอ้โหสี่ปีแสนสอง
แบรนด์ญี่ปุ่นสามปีเออที่นี่สี่ปี
โอ้โห
เห็นไหมคุณทัพ
มันต้อง เอ็ม จี นะครับผมนาทีนี้
แล้วบางคนก็บอกว่ามีปัญหาไหมรถเออรถทรงรถเสียผมปล่อยรถไปนะผมพูดตรงนะ
ครับผม
ผมปล่อยเดือนละสามสี่คันขึ้นนะ
โอ้โห
รถไม่มีใครมาแจ้งซ่อมเลย
ครับ
อันนี้ผมพูดตรง นะถ้าลูกค้าสงสัยเนี่ยมีลูกค้าเดินเข้ามานะที่จะเสียไม่มี
ครับผม
ผมมั่นใจว่า เอ็ม จี สู้ เอ็ม จี ดูแลดีนะฮะแล้วก็มีรถไซส์มีอะไรช่วยนะไม่ต้องกลัวเลย
ครับ นะ และคือบริการที่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้บริการแบบดีๆนะฮะบริการแบบประทับใจต้องมาที่
อืม
เอ็ม จี Supreme
ใช่
ปากซอยอนุสิ
เรามีน้องที่ปรึกษาการขายนะฮะดูแลเรามีทีมช่าง
แน่นอน นะ ครับผม
มีทีม service
ใช่
นะอันนี้ดูแลหมดเลย
เอาเอาตั้งแต่ลูกค้าขับรถเข้ามาถึงหน้าโชว์รูม
อ่า เจอยามก่อนเลยฮะ
ไง ต้อนรับอย่างดี
คุณทัพ พาโบกรถอย่างดีแนะนำก่อนจะออกรถอย่างเงี้ยก็
ครับผม
พาลูกค้าไปอย่างดีเลย
ครับ
นะครับ
ลูกค้าเข้ามาพักรอรถเรามีบริการมีน้ำมีอาหารให้ลูกค้าทานระหว่างรอด้วย
อ่าใช่ อืมใครติดตามของเรานะก็จะเห็นเลยว่าห้องบริการศูนย์บริการเรานะครับหรือห้องรับรองลูกค้าเนี่ย
ครับ มาตรฐาน มาตรฐาน
มาตรฐาน
ครับผม
แอร์เย็น
ใช่ครับ
นะครับมีโทรทัศน์
มีทีวีให้ดู
มีทีวีให้ดูนะครับชากาแฟ
ใช่ ใช่
ของกินเนาะ
ว่างๆมาดูรถได้เผื่อลูกค้าจะเปลี่ยนรถใช่ไหมโอ้โห
ขนม ใช่มาดูรถได้นะครับ
มีให้มีโชว์แทบทุกรุ่นครับลูกค้า
ใช่
นะฮะเอาพี่พุทธเดี๋ยวเรากลับมาพูดในเรื่องโปรศูนย์เปอร์เซ็นต์นิดหนึ่งพี่
อ่ะ
โปรศูนย์เปอร์เซ็นต์เราเนี่ยผมถามว่าลูกค้าหลายคนก็คงสงสัยนะฮะพี่นะ
อืม
จะถามว่าเฮ้ยโปรศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ย ใครจะซื้อได้บ้างแล้วใครจะออกได้บ้าง
อ่ะผมจะบอกให้เลยว่า
อ่ะ เงื่อนไขหน่อยพี่นิดหนึ่งว่าใครจะสามารถออกโปรแบบดาวศูนย์บาทได้อะ
อ่าเอาศูนย์บาทหรือดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์
เอาเอาแบบเอาแบบศูนย์บาทก่อนเอาดาวศูนย์บาทอ่าดาวต่ำๆเนี่ยดาวต่ำๆเนี่ย
เอาศูนย์บาทนะฮะผมจะแนะนำ ใช้อ่า
ได้จริงหรือเปล่าออกได้จริงหรือเปล่า
ออกได้จริงไหมนะครับออกได้จริงไหมหนึ่งเลยนะครับเอาง่ายๆลูกค้าต้องมีงานทำเนาะ
อืมครับผม ครับ
ง่ายๆสังเกตเลยก็มีงานทำนะครับมีรายได้นั่นเอง
ใช่ อ่าเป็นหลักแหล่งเนาะ
สองก็ต้องอ่ามี รายได้เกินสองเท่า
ครับผม
ที่อยู่ชัดเจนมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
อ่า
จะเช่าห้องก็ได้บ้านพักก็ดี
ครับผม ครับผม
นะครับพวกนี้เกณฑ์มาตรฐานของทุกไฟแนนซ์เลย
เคยเดินเครดิตมาก่อนไหมพี่
มีเครดิตยิ่งดี
อ่า ยิ่งเดินเครดิตดีมีประวัติการผ่อนดีนะครับผมไม่มีประวัติเสีย
ครับ อืม ใช่
ยิ่งง่ายเลย
ผ่านง่ายครับ
ครับผม
รับรองพวกนี้ ผ่านง่ายแน่นอน
ใช่พนักงานบริษัทนะครับข้าราชการอ่าเดินบัญชี
ข้าราชการรัฐวิสาหกิจอ่า
มีเดินบัญชีเดิน statement
ใช่
มาเลยยินดีมากๆเลยนะ
นะครับยินดี
อันนี้เข้าเงื่อนไขเลย
เข้าเงื่อนไขเลย
ได้แน่นอน
อืม
นะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกโอ้ยแล้วพี่ติดเครดิตพี่ติดบูโรมาแล้วพี่ปิดไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีโปรอีกโปรที่สามารถที่จะช่วยลูกค้าได้อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ ดันลูกค้าให้นะครับ
ใช่ขอดูที่เงื่อนไขตามทุกเคสเลย
อืม นะครับที่นี่เราจะช่วยนะเรามีทีมอย่างที่ผมบอกอะ
นะฮะ ครับ
มีทีมเซลล์น้องสองเซลล์ดูแล
ครับผม
นะครับแล้วก็มีทีมของ marketing
ใช่
นะครับไฟแนนซ์ที่คอย support
ครับผม
นะครับสบายใจได้เลยนะครับกับที่ MG Supreme ของเรา
ใช่พนักงานน่ารักฮะยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน
นะครับ ใช่
นะฮะโดยโดยเฉพาะเราสองคนฮะ
นะครับ
อ่าแน่นอนนะฮะหน้าตาอาจจะไม่หล่อนะแต่ว่าบริการดีนะครับ
<laughs> โอ้โหพี่พูดจะพูดอย่างนี้ฮะผมใจคอไม่ค่อยดีครับผม
อ่า ไม่เป็นไรครับ
นะฮะ
นะครับตอนนี้เราก็อย่างที่บอกนะลูกค้านะผมฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ
ครับผม
คลิปวิดีโอนี้อาจจะไลฟ์สดนี้อาจจะแบบ ทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดประโยชน์ นะบางคน
นะฮะ
ถ้าสงสัยยังไงนะ inbox เข้ามาถามได้เลย
สอบถามได้เลยครับผมเรามี
ผ่านทางบริษัทได้เลย
เรามีเจ้าที่คอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่
อ่าแอดมินเราไม่เคยหลับไม่เคยนอนครับผม
อืม นะครับตอบได้
ทำงานยิ่งกว่า เอ ไอ ช่วงนี้
ใช่
ใช่ครับผมนะฮะช่วงโควิดด้วยนะครับผมอ่าพนักงานเราไม่มีงานทำ
ใช่
อ่าผมฝากนะ
<laughs> ไม่ใช่นะ
ผมฝากนะครับผมฝากเลยนะครับเบอร์ศูนย์สองโทรมาได้นะศูนย์สองเจ็ดสองหนึ่งครับสี่สามสามสามย้ำนะฮะศูนย์สองเจ็ดสองหนึ่ง
นะครับผม อ่า
สี่สามสามสาม นะครับอันนี้เบอร์โชว์รูม
ครับผม เบอร์โชว์รูม
เนาะบางคนอาจจะ
เล่นไลน์ไม่ได้ Facebook ไม่เป็นคุณทัพแต่ดูไลฟ์สดจำเบอร์ได้
ครับผม ครับผม
จะติดต่อเข้ามาที่โชว์รูมเลย
ได้
นะครับส่วนกลางได้เลย
ครับผม
นะครับหรือชอบผมสองคนคุณทัพคุณวุฒิได้นะ
อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับก็ขึ้นอยู่นะฮะเรามีที่ปรึกษาการขายเยอะแยะเลยอย่างที่บอก
ใช่
โปรมีหลายโปรจริงๆแล้วแต่วันนี้
มีหลายโปรมาก
เวลามันค่อนข้างที่จะบีบนะ
ครับผม
เราเลือกสองโปรที่ลูกค้า ฮิตฮอตเลย
เอาฮิตฮอตช่วงนี้เลยก็ได้อ่า
อ่าออกโปรออกรถศูนย์บาทย้ำนะครับ
ใช่
ออกรถศูนย์บาท
หรือ
ทำได้จริง
หรือ
หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้สุดยอด
นานสูงสุดถึงห้าปี
ครับผม
นะครับอันนี้เรามาที่นะ
แนะนำตัว แซด เอส เลยตัวขายดีเป็นเอส
ครับผม
ยู วี ขนาดเล็กก็ นั่งสบายนะลองดูนะครับก็ออปชั่นครบ
เน้นเลยนะรถตัวนี้
ครับ เป็น เอส ยู วี ไซส์เล็ก
อ่า
นะฮะไซส์เล็กแต่ขนาดกว้างอ่า
อ่าออปชั่น
ใช่ขนาดกว้าง
นั่งสบายอ่าเบาะกว้างนั่งสบายนะครับผมขับดีช่วงล่างแน่น
ใช่
อืม
อ่าเครื่องดี แอร์เย็น
ออปชั่นเทคโนโลยี iSmart โอ้โหเยอะแยะไปหมด
มีซันรูฟโอ้ครบ อ่าครับผม
นะครับก็รับประกันต้องสี่ปี
ครับ
แน่นอนครับลูกค้าจะตัดสินใจก็
อย่างที่บอกฝาก MG Supreme นะฮะปากซอยอ่อนนุชสี่สิบหก
เอ็มจี Supreme ครับผม
นะครับ
มาง่ายๆถ้ามาเส้นสุขุมวิทก็อย่างที่บอก
เลี้ยวเข้ามาเลยครับทางอ่อนนุช
ตรงเข้ามาเลยเส้นอ่อนนุชนะฮะสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดนะมาจากพระโขนงเนาะ
อ่าตรงอย่างเดียวเลย ใช่ใช่ใช่
อ่าเลี้ยวซอยเข้ามาเส้นสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดตรงมาเรื่อยๆครับผม
อืมประมาณไม่เกินห้ากิโล
นะฮะตรงมา แน่ก่อนก่อนก่อนที่ถึงแยกศรีนครินทร์อยู่ขวามือ
ห้ากิโลถึง
ใช่
เลยอยู่ขวามือเลยใช่หน้าปากซอยอ่อนนุชสี่สิบหกเลี้ยวเข้ามาได้เลยทันทีนะครับผม
ใช่ อ่า
การบริการของเรานี่คือที่หนึ่ง
ที่หนึ่งมั่นใจ
ต้องย้ำจริงๆใช่
มั่นใจนะครับ
ทุกทุกทุกในส่วนทุกส่วนเลยก็ว่าได้เนาะ
อ่า อ่า
ไม่ใช่แค่ว่าอ่าฝ่ายขายนะครับผมทั้งในส่วน service นะครับบริการทั้งด้านหน้าด้านหลังเรา พร้อมที่บริการเต็มที่นะครับผม
ครับอันนี้ฝากนะผมฝากเลยนะครับ
ลูกค้าที่
มาดูไลฟ์สดนะบอกมาเลยว่าเข้ามาสมมติว่า ขอโปรนี้นะครับ
ครับ
ก็ เข้ามาเลยบอกเลยวันนี้เรามาดูที่ไลฟ์สดบอกว่าอ่าเห็นพี่วุฒิกับคุณทัพ
ครับผม
นะ
มาบอกเลยว่าเราดูไลฟ์สดเราขอโปรนี้หน่อย
อือฮึ
นะครับก็น้องๆก็จะให้โปรนี้แล้วก็ของแถมมากมายเลย
เอาพี่พูดเอางี้ดีกว่า
อ่า
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูไลฟ์สดแล้วกันนะ
อ่าสำหรับที่ดูไลฟ์สด
แล้วสนใจอยากออกรถอ่ะทักเข้ามาบอกว่า
ใช่
มาจากไลฟ์สดอ่ะดูจากไลฟ์สดตามมาจากไลฟ์สดนะเดี๋ยวเรามี
อืม
gift voucher ให้พิเศษเลยแล้วกัน
ใช่
อ่า
เรามีให้เรามีอยากจะมีของ
อ่า
gift voucher ของเล็กๆน้อยๆนะ
ใช่ ใช่
แต่ผมบอกให้เลยว่า ดูดีไม่ใบแล้วนะดูดี
อ่า
แล้วก็ใช้งานได้จริง
แน่นอนครับผม
แล้วก็เอ่อ สวย
เอาง่ายๆ
สวยด้วย
ดูดีง่ายๆจบ
อ่าทักเข้ามาขอได้เลยทักเข้ามาขอ
ถ้าลูกค้าเข้ามานะ
อืม
ได้บอกว่ามาจากไลฟ์สดอ่า
ใช่
จองขั้นต่ำกี่บาทครับพี่
จองขั้นต่ำที่นี่นะบอกให้เลยว่า หนึ่งพัน บาท
โอ้โห
หนึ่งพัน บาท
ต้องถูกรถจักรยานนะครับพี่
จริงๆแล้วผมบอกให้เลยว่าจอง หนึ่งพัน บาทนะ
ครับผม
ลูกค้าผมรับทุกราย
อ่า
ไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่ได้บังคับจอง สามพันห้าพันนะ
ถูกต้องถูกต้องอันนี้ช่วงนี้เราเข้าใจเราเข้าใจลูกค้า
หนึ่งพัน อ่าเศรษฐกิจนี้
ไม่ต้องจำไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เงินเยอะ
ใช่
หนึ่งพันบาทเราก็รับจอง
หนึ่งพันบาทนะครับ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องกลัวก็ เอ็ม จี พร้อมที่จะดูแลเนาะเอ็มจี Supreme
ครับผม ครับผม
นะครับวันนี้ก็ฝาก นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม
นะครับ
อย่าเพิ่ง subscribe นะ
โอเค
อ่าใช่ใช่ใช่ก็ฝากไว้ด้วยนะ
เรายังไม่มีช่อง YouTube นะครับผม
นะครับวันนี้ผมนะครับวุฒิ
ครับ
แล้วก็คุณทัพนะครับก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม ครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ